คุณผู้ชมคะเคาะแล้วนะคะสำหรับวันโหวตนายกรัฐมนตรี ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะประเด็นการเมืองก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมทานะคะซึ่งเป็นประธานรัฐสภาก็เรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะหลังจากมีศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องกรณีปมข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ด้วยเหตุผลนะคะว่าผู้ที่ยื่นคำร้องนั้นไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงค่ะส่วนท่าทีของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะคะมีความมั่นอกมั่นใจว่าในวันโหวตนายกรัฐมนตรีจะโหวตคุณเศรษฐาได้ผ่านแบบม้วนเดียวจบด้วยและวันนี้ก็ได้มีการไปพูดคุยหารือกับพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยนะคะถึงแนวทางในการร่วมรัฐบาลท่ามกลางจุดยืนของเพื่อไทยที่ย้ำนะคะว่ายอมเสียต้นทุนค่ะแต่ว่าต้องจับมือกับทุกพรรคให้ได้ค่ะ เลขาธิการของพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองแสดงความมั่นอกมั่นใจนะคะว่าวันโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้น่าจะเป็นการโหวตแบบครั้งเดียวผ่านค่ะเพราะว่ามีทั้งเสียงสสสนับสนุนนายเศรษฐาเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งแล้วก็มีเสียงสวเท่าที่ประเมินไว้ก็เกินกึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะมีรายงานจากเพื่อไทยด้วยนะคะว่าวันนี้ทีมเจรจาจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยประกอบด้วยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคได้นัดหารือกับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินายเอกนัฏเลขาธิการของพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อจะไปทำความเข้าใจถึงแนวทางในการเข้าร่วมรัฐบาลค่ะโดยนัดการหารือที่รัฐสภาซึ่งเบื้องต้นพรรคเพื่อไทยก็แจ้งว่าเป็นการพูดคุยหารือกันในข้อสรุปส่วนจะแถลงข่าวหรือไม่ขอให้ประเมินความคืบหน้าจากการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธล่าสุดเช้านี้ที่จะตอบคำถามข่าวการเตรียมดีลร่วมกับรัฐบาลระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยโดยบอกแค่ว่าถ้าเรื่องการเมืองให้ถามคนอื่นค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องการบ้านให้มาถามได้นะ แต่ที่แน่ๆค่ะคุณผู้ชมถ้าลองไปซาวเสียงการโหวตให้กับนายกในรอบนี้อย่างพรรคก้าวไกลเองรอบนี้สสพรรคก้าวไกลมีมติชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่โหวตให้พรรคเพื่อไทย โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการของก้าวไกลก็ชี้แจงเหตุผลของการไม่โหวตสามประเด็นด้วยกันนะคะเรื่องแรกคือการจัดตั้งรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นขัดต่อเจตนารมณ์และเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกมาผ่านการเลือกตั้งค่ะอย่างที่สองนะคะรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้ไม่ได้มีเจตนาปิดสวิตช์สวแต่เดินตามความต้องการของสวในการบิดเบือนการเลือกตั้งและประเด็นที่สามก็คือการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นเกรงใจประชาชนจะทำให้ไม่สามารถผลักดันวาระต่างๆให้ก้าวหน้าไปได้และเป็นประโยชน์ที่แท้จริงของประชาชนได้นะคะ มีอีกท่าทีหนึ่งที่เกิดขึ้นจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคก็บอกว่าคณะกรรมการบริหารพรรคยังไม่ได้มีการหารือกันถึงประเด็นนี้นะคะแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้มีแนวทางในการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลร่วมด้วยนั่นเองค่ะ